เป็นเรื่องเกี่ยวกับของคุณ Elon Musk นะครับ ก็ล่าสุดมีผลประกอบการของตัว Tesla เนี่ยออกมาไม่ค่อยดีนะครับ ผมผลประกอบการ Tesla ในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยต่ำกว่า ความคาดหมาย รายได้เนี่ยลดลงประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ โดยเฉพาะรายได้ของกลุ่มยานยนต์ครับร่วงลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เหลืออยู่ หมื่นสี่พัน ล้านนะครับ แล้วก็กำไรลดฮวบนะครับ จากเดิมเนี่ยกำไรเขาเยอะมากเลยใช่ไหมก็ลดลงไป เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านเหรียญนะครับ ก็ค่อนข้างลดลงเยอะนะ หรือว่าถ้าเกิดคิดเป็นต่อหุ้นนะครับ ก็จะเหลือเพียงแค่ สิบสอง เซนต์ต่อหุ้น จนด้านคุณ Elon Musk เนี่ยก็ออกมาประกาศลดบทบาทงานรัฐบาลของสหรัฐลงนะครับ เพื่อกลับมาโฟกัสงานของ Tesla อย่างเต็มรูปแบบในเดือนหน้านะครับ อะไรบ้างครับที่ทำให้ Tesla ราคาดิ่งฮวบขนาดนี้ก็ต้องบอกว่าต้นทุนที่สูงขึ้นครับจากโครงการ เอ ไอ ที่คุณ Elon Musk อยากจะทำนะครับ แล้วก็ มีการแข่งขันที่ค่อนข้างรุนแรง โดยเฉพาะคู่แข่งก็คือรถจากค่ายประเทศจีนนั่นเอง แล้วก็ผลกระทบจากนโยบายที่แกนั่นแหละเข้าไปช่วยก็คือนโยบายการค้าของยุค รัฐบาลทรัมป์นะ คือเข้าไปลดค่าใช้จ่ายใช่ไหม แต่ว่าไอ้นโยบายของการค้าของคุณโดนัลด์ทรัมป์ก็ส่งผลกระทบต่อมหาเศรษฐี แล้วก็ธุรกิจในอเมริกาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีการปรับลายผลิตเพื่อเตรียมผลิตโมเดล โมเดล Y ตัวใหม่ใช่ไหม ก็เลยทำให้มีต้นทุนที่สูงขึ้น ราคาขายเนี่ยก็ลดลงด้วยนะ เพราะเขาพยายามทำเรื่องของราคาขายที่ลดลง มันก็เลยทำให้รายได้เนี่ยดิ่งลงมา และที่สำคัญครับ เพราะว่าเขาเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองมากเกินไปนะ จึงเกิดแรงต่อต้านจากผู้บริโภค แล้วก็จากพรรคสนับสนุนฝั่งขวาจัดของ Elon Musk ด้วยนะ ที่ การที่เขาไปสนับสนุนฝั่งขวาจัดเนี่ย ก็เลยทำให้ฝั่งซ้ายหรือฝั่ง conservative ทั้งหลายเนี่ยออกมาต่อต้านนะครับ แล้วก็เรียกว่าอีกปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องของ Robo Taxi นะครับ ที่ทาง Waymo เนี่ยของกลุ่ม Alphabet เนี่ยเขาตีตลาดได้ก่อนนะ ก็เลยทำให้คุณ Elon Musk เนี่ยอาจจะต้องกลับมาโฟกัสเรื่องของ Robo Taxi มากขึ้นนะครับ รวมไปถึงความไม่แน่นอนในตลาดยานยนต์แล้วก็พลังงานนะว่าตกลงแล้วจะไปในทิศทางไหน เพราะอเมริกาก็มีการส่งเสริมเรื่องของการขุดน้ำมันเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ทีนี้มาวิเคราะห์นิดนึงแล้วกันว่าทางคุณ Elon Musk เนี่ยเขามีการเตรียมแก้เกมของ Tesla ยังไง ก็ต้องบอกว่า Elon Musk เนี่ยยังไม่ได้ประกาศแผน อย่างชัดเจนนะว่าจะแก้เกมยังไง แต่ว่าวิเคราะห์ได้ครับว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะ เรื่องแรกเลยก็คือต้องกลับมาโฟกัสเรื่องการบริหาร Tesla อย่างเต็มรูปแบบนะครับ แล้วก็ ต้องเรียกว่าคุณอีลอนเนี่ยต้องกลับมานำทัพอย่างใกล้ชิดนะไม่งั้นเนี่ยธุรกิจที่เป็นเส้นเลือดใหญ่อาจจะลำบากอย่างที่สองก็คือผลักดันเทคโนโลยีตัว Robotaxi นะครับซึ่งอีลอนเองเนี่ยก็ออกมายืนยันครับว่า Robotaxi เนี่ยหรือที่เรียกว่ารถยนต์แท็กซี่แบบไร้คนขับเนี่ยจะเริ่มใช้ในเดือนมิถุนายนนี้สำหรับของค่าย Tesla นะครับซึ่งอาจจะเป็นกลยุทธ์สำคัญในการสร้างรายได้หลักแล้วก็จะฟื้นฟูความเชื่อมั่นได้สามก็คือการพัฒนาแล้วก็เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอย่างตอนนี้เองเนี่ยก็มีตัว Model Y ใช่ไหมครับที่ เริ่มผลิตรุ่นใหม่ออกมาแล้วแล้วก็มีการวางแผนที่จะเปิดไลน์ผลิตนำร่องใหม่ในปีนี้ด้วยสำหรับ การเริ่มผลิตหุ่นยนต์ที่เรียกว่า Humanoid นะครับ ก็เป็นหุ่นยนต์ที่ หน้าตาเหมือนคนแล้วกันนะอันที่สี่ก็คือการลดต้นทุนครับเพราะว่าต้นทุนหลักๆตอนนี้ก็ลงไปสู่การทำโครงการของ เอ ไอ นะครับแล้วก็ อันที่ห้าก็คือรับมือการแข่งขันจากตลาดจีนนะครับเพราะ Tesla เนี่ยจริงๆก็ต้องบอกว่าครองตลาดมาอย่างยาวนานนะจนจนจีนเนี่ยเข้ามาแข่งขันแล้วก็ทำให้ราคารถไฟฟ้าของจีนเนี่ยราคาเข้าถึงได้ง่ายกว่าอันนี้ไม่ได้หมายถึงแค่ในอเมริกานะครับก็ต้องหมายถึงทุกๆประเทศ ทุกๆที่ทั่วโลกที่ Tesla เข้าไปขายด้วยนะครับแล้วก็ฟื้นฟูภาพลักษณ์ของแบรนด์ครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญครับที่ทางคุณอีลอนเนี่ยจะต้องออกมา ฟื้นฟูนะไม่งั้นเนี่ย ภาพลักษณ์ที่มีต่อฐานลูกค้าอาจจะไม่ไม่ดีนะครับอันนี้ก็ต้องมีความชัดเจนเรื่องของจุดยืนทางการเมืองครับแล้วก็อย่างสุดท้ายอย่างที่เจ็ดก็คือพัฒนาธุรกิจพลังงานและการกักเก็บไฟฟ้านะครับเพราะธุรกิจที่ยังคงเติบโตได้ดีเนี่ยก็ต้องการการบริหารนะไม่งั้นเนี่ย มันก็จะไปส่งผลต่อตัวธุรกิจด้วยเพราะเรื่องของการพัฒนาเรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็การผลิตพลังงานนะซึ่งจริงๆก็จะมาช่วยเรื่องของธุรกิจยานยนต์ได้ด้วยนะครับรวมไปถึงตัวของธุรกิจของคุณอีลอนได้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะโอเคทีนี้สิ่งที่ ผมสังเกตก็คือว่าถ้าเรา มองว่าคุณอีลอนเนี่ยแกเข้าไปแล้วก็มี ตัวกระทรวงแบบไม่เป็นทางการนะเรียกว่า หน่วยงานพิเศษ ดอช เนี่ยเข้ามาก็ต้องพูดว่า ผมเชื่อว่า ดอช เนี่ยทำงานเฟสแรกของตัวเองเสร็จแล้วก็คือปิดตัวที่ภาครัฐเนี่ยไม่ต้องการรวมไปถึงเรื่องของการที่เข้าไปแก้เรื่องของซอฟต์แวร์ภายในก็ไม่ไม่แน่ใจนะว่ากลุ่ม ดอช เนี่ยนอกจากที่จะเข้าไปกวาดล้างต่างๆหรือเก็บกวาดต่างๆแล้วเนี่ยอาจจะไปลงโปรแกรมบางอย่างลงไปในหน่วยงานราชการหรือกระทรวงต่างๆก็เป็นไปได้นะอันนี้ก็เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะครับว่าเมื่อคุณอีลอนเนี่ยกลับไปดูแลธุรกิจ ของ Tesla หรือ SpaceX หรือว่าในกลุ่มของเขาเนี่ยอย่างจริงจังแล้วเนี่ยจะสามารถฟื้นฟูความเชื่อมั่นได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ทิศทางของการเมืองในอเมริกาเนี่ยคุณอีลอนจะเข้ามาร่วมต่ออีกหรือเปล่านะครับ
รายการนี้ก็เป็นรายการที่ได้รับการสนับสนุนจากโลลิก้าครับเปลี่ยนผู้สนับสนุนแล้วครับอ่า
โอเค
โลลิก้านะครับก็เป็นจริงๆเป็นแบรนด์เกี่ยวกับกระเป๋าเดินทางแล้วก็อุปกรณ์สำหรับการเดินทางนะครับเดี๋ยวไว้วันหลังมาแนะนำกันแบบเยอะๆนะก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้มีตัวแรกครับเป็นกระติกน้ำจากโลลิก้านะครับก็เป็นกระติกน้ำเก็บความเย็นแบบมีหูจับแล้วก็ เขาเรียกว่า holder friendly นะ อยู่นี้ holder friendly ก็คือเสียบไว้ที่ ใน ใน รถ อย่างเงี้ยไอ้ตรงนี้มันจะเล็กไงมันก็เสียบลงไปในรถได้นะครับก็เป็นแก้วแบบเออผมค่อนข้างชอบนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยหลอดพวกนี้มันจะต้องมีไอ้ตัวข้อใช่ไหมแล้วก็มันมันดึงเราล้างยากอันนี้คือแบบใช้เหมือนหลอดปกติได้เลยนะแล้วก็เออขอโฆษณาเยอะหน่อยแล้วกันนะเขาเปิดนี้แล้วก็ซิปได้ด้วยหรือว่าปิดได้นะหรือว่าจะปิดแบบสมบูรณ์แบบเลยก็กันน้ำหกได้ด้วยนะอ่าก็เป็นแก้วน้ำสองชั้นครับที่เก็บได้ทั้งความเย็นความร้อนนะเขาเอ่อบอกว่าเก็บความเย็นได้มากกว่า สิบแปด ชั่วโมงความร้อนมากกว่า หก ชั่วโมงนะครับแล้วก็ บี พี เอ ฟรีด้วยฝากสนับสนุนหน่อยนะช่องตอนนี้ติดได้แล้วเดี๋ยวจะติดไว้นะเกิดใครสนใจก็สามารถกดลิงก์เข้าไปจับจ่ายใช้สอยเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ